ต้นเพชรน้ำหนึ่งอยู่ในกระถางแขวน ปากกว้าง สิบห้า นิ้ว แขวนอยู่กลางสวนเลยนะคะ สองกระถางนี้โตวันโตคืนไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะ แม้ช่วงนี้จะเป็นหน้าร้อน ที่กระถางแขวนย่าก็ใส่จานรองไว้นะคะ น้ำล้นกระถางก็จะไปขังอยู่ที่จานรอง รากต้นไม้ก็ได้ดูดน้ำอยู่ตลอดเวลาไม่เป็นอันตรายกับต้นอโกลนีมานะคะ สองต้นนี้สวยวันสวยคืนค่ะ ไม่มีปัญหาใดๆ แต่ต้นที่มีปัญหาอยู่ในคลิปนะคะ เป็นต้นอโกลนีมาที่มีรากลอยขึ้นมาเหนือพื้นดิน รากไม่ยอมจมในพื้นดินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขต้นอโกลนีมาที่มีรากลอยกันค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
นี่คือต้นเพชรน้ำหนึ่งนะคะ ใบสวย ยาวเรียว บางต้นจะมีรากลอยอยู่นะคะ ไปดูวิธีแก้ไขกันค่ะ ไปชมกันนะคะ อโกลนีมาเพชรน้ำหนึ่งอยู่ตรงนี้อยู่ทั้งในกระถางหกและกระถางแปดนิ้วนะคะ วันนี้ย่าก็มาดูเพชรน้ำหนึ่งที่อยู่กระจัดกระจายรวมอยู่กับพันธุ์อโกลนีมาอื่นนะคะ ส่วนมากก็จะอยู่ใกล้กับอโกลนีมาอัญมณีขาว และอัญมณีแดง วันนี้จะแยกเพชรน้ำหนึ่งออกไปก่อนนะคะ นี่คืออัญมณีขาวนะคะ ไม่ใช่เพชรน้ำหนึ่งค่ะ อัญมณีขาวใบจะป้อมกว่านะคะ เพชรน้ำหนึ่งใบเรียว นี่คือเพชรน้ำหนึ่งนะคะ เพชรน้ำหนึ่งกระถางนี้รากยาวพ้นกระถาง อย่างนี้ต้องเปลี่ยนกระถางใบใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมให้นะคะ เอามาดูอีกกระถางหนึ่ง กระถางนี้แปลกไม่เหมือนเพื่อนนะคะ คือรากจะลอยค่ะ นี่ไงคะ รากของเพชรน้ำหนึ่งไม่ลงไปอยู่ที่ก้นกระถาง แต่ลอยขึ้นมาข้างบน ที่ก้นกระถางก็มีรากโผล่อยู่นิดหน่อยค่ะ แยกต้นเพชรน้ำหนึ่งออกมาจากกลุ่มเพื่อนๆทั้งหมดแล้วค่ะ นำมาวางอยู่ใกล้ๆกัน จะได้ใส่ปุ๋ยและก็ดูว่าต้นไหนมีปัญหาที่จะต้องแก้ไข เพชรน้ำหนึ่งจะมีขอบใบสีเขียวเข้มนะคะ แผ่นใบมีสีเขียวอ่อนกับสีขาว ประปราย ต้นนี้โดดเด่นกว่าเพื่อนเลยค่ะ คือมีรากลอยขึ้นมาข้างบน รากไม่ลงไปที่ก้นกระถาง แต่วันนี้ย่าไม่รื้อกระถางก่อนนะคะ จะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก่อน ก็คือรากลอย เพราะต้นต้นเขาเอ็นนะคะย่าใส่ปุ๋ยไปแล้วครึ่งนึงแล้วค่ะ กำอยู่อีกครึ่งนึงก็ใส่ตามไปก่อนให้เสร็จนะคะ เอาใส่ปุ๋ยไปก่อนนะคะ เอาใส่ปุ๋ยละลายช้าบำรุงใบค่ะ ทีนี้ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้ว ก็ดูตรงต้นที่เอ็น จัดรากที่ลอยให้ลงไปที่ปากกระถางนะคะ ให้ลงไปวนอยู่ที่รอบๆกระถางค่ะ ให้วนไปอย่างนี้นะคะ รอบๆปากกระถาง เดี๋ยวพอเราใส่กาบมะพร้าวสับ ก็จะคลุมรากเองค่ะ รากก็จะชุ่มชื้น เดี๋ยวต้องเพิ่มกาบมะพร้าวสับนะคะ เพราะในกระถางนี้ดินพร่องลงไปเยอะก็เติมใหม่ค่ะ เติมวัสดุปลูกลงไปได้เลยค่ะ กาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำจนชุ่ม โปะไว้ด้านบนเลยค่ะ กาบมะพร้าวสับจะช่วยพรางแสง ไม่ให้ปุ๋ยละลายช้าโดนแสงแดดโดยตรงด้วยนะคะ จะทำให้ปุ๋ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ปุ๋ยละลายช้าสามารถบำรุงพืชในกระถางนี้ สองถึงสาม เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลทนุถนอมเขาด้วยค่ะ ถ้าโรยด้านบนบางครั้งโดนแดดเผานะคะ เขาก็จะเสื่อมได้เร็ว ถ้าเราทำแบบนี้ปุ๋ยก็อยู่ได้นานค่ะ ต้นพืชของเราก็เจริญเติบโต มีอาหารกินที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ใช้กาบมะพร้าวสับวางลงไป แล้วเอามือกดเบาๆ บางแผ่นก็ใหญ่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ วางลงไปด้านบน ในกระถางก็มีความชุ่มชื้น อากาศถ่ายเทได้ดี รากพืชก็จะเจริญเติบโตได้เร็ว รากยาวขึ้นนะคะ เมื่อรากยาวรากเดินดี ต้นก็จะสวยงามค่ะ ใบก็จะสวยตลอดเวลาเลยค่ะ การแก้ปัญหาต้นอโกลนีมามีรากลอยก็ไม่ยากนะคะ ที่รากลอยเมื่อกี้เพื่อนๆคงสังเกตเห็นนะคะว่าเป็นเพราะต้นเขาเอ็นค่ะ พอต้นเอ็นรากส่วนใดส่วนหนึ่งก็ต้องลอยขึ้นมา เพื่อดึงลำต้นไว้ ให้ตะแคงอยู่อย่างนั้น แก้ปัญหาไม่ยากนะคะ เพราะอโกลนีมาเป็นไม้เนื้ออ่อนค่ะ เขาปรับตัวได้เร็ว เขาจะเอ็นก็เอ็นเร็วค่ะ แล้วก็จะปรับตรงก็ปรับตรงได้เร็วค่ะ อยู่ที่เรามาช่วยเขาเวลาเขาเกิดปัญหา เมื่อกระถางล้มเนี่ยนะคะ เมื่อต้นเจริญเติบโตเขาก็แต่แตกยอด อโกลนีมาแตกยอดได้ตลอดทั้งปีนะคะ จะมีใบอยู่ตลอดทั้งปี เราดูเหมือนว่าเขาไม่ผลัดใบ แต่ก็มีค่ะนานๆครั้ง ใบข้างล่างก็จะเหี่ยว ต้นอโกลนีมาจึงเป็นไม้ที่มองดูแล้วมีความสดชื่นอยู่ตลอดเวลา เพราะเขาผลิใบใหม่อยู่ตลอดนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย